พระบารมีปกเกล้าผองชาวไทย ประชาใสเกษมสุขสโมสร น้ำพระทัยเมตตาเอื้ออาทร พระแม่ทรงคุณากรเกื้อประชา ทรงทำนุบำรุงผดุงชาติ เคยเคียงองค์พระทรงราชทั่วทิสา ทุกโครงการชื่นสรานฉ่ำอาณา ทรงนำหน้าราชน้อมนำตามบาทยุคน ลุ 12 สิงหาคมอุดมทวี ทั่วธานีเทิดพระพันปีศรีสุภผล ประนมกรถวายพระพรชัยมงคล มั่นพระชนมายุยิ่งยืนนาน อัญเชิญเทพทุกสถานในม่านฟ้า ดลพระองค์ทรงพระเกษมสาร ราชประสงค์มั่นคงสืบปณิธาน ตราบจิรัตทิติการละนานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายเฉลิมชัย สุวรรณรักษ์ อธิบดีกรมประมง ในนามข้าราชการและเจ้าหน้าที่กรมประมง